อะไรคะลืมใช้โทรศัพท์ ไม่รวยค่ะ ก็เป็นลูกจ้างเขาอะค่ะ
มาสองร้อยเอาคูปองไป
ไม่ค่ะเป็นเป็นเงินเดือนค่ะ
เพิ่งมาทำงานนะสิต้องสามวันให้สิ แต่งหรือยัง เด็กเล่นก็เล่นไม่ดี ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องประกัน เปิดประกันได้ครับ
อะไรนะ
ผมไม่ว่าเงินรางวัลตกไหมไม่เกี่ยว บอกไม่ได้นี่นี่นะ แต่ถ้า
แต่เขาสิ
เราอยู่นี่ตอนเช้าเก้าโมงไปเลยจบเลย
ปิด
ตอนนี้เราร้านนี้เราได้สามสามคน
ปิด
ตัวนี้เป็น
วงจรปิด
ตัวที่บันทึกนะ
วงจรปิด ที่ เขาได้จ่ายเงินหรือเก็บเงินยังไงไปใครมาเล่น
ท่านนะครับมันเป็นโพยเป็นอะไรไหม
ก็ไปเล่นนะส่งมาส่งสายให้มันเล่น ทีม